ตกอับติดขัดให้เพิ่มฤทธิ์ให้เทวดาที่อาศัยอยู่ใกล้เรา ท่านจะช่วยดูแลเราได้มากขึ้น กราบบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน มินยู channel วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กับท่านผู้ฟัง ได้รับฟังกันเหมือนอีกเช่นเคยค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คนทั่วไปมักจะคำนึงถึงเทวดา หรือเทพชั้นผู้ใหญ่ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังเช่น พระอินทร์ พระอิศวร พระพิฆเนศ พระอุมา พระพรหม โดยลืมไปว่ายังมีเทพเทวาอีกบางส่วนที่อาศัยอยู่กับเราตลอด อีกทั้งคอยช่วยเหลือเราแทบทุกเวลา ศาลเหล่านี้คนโบราณโดยเฉพาะคนทางอีสานจะไม่ละเลย และใส่ใจมาก อย่างการปฏิบัติของคนแก่ทางอีสาน มักจะเก็บดอกไม้สีขาวจำพวกดอกพุดทำเป็นขันห้า บูชาที่หัวเตียงเสมอ ไม่เคยขาดทุกวันพระ ความเชื่อโบราณของพวกเขาที่ว่าบูชาของรักษา ของรักษาก็เหมือนกับเทวดาที่เรารักษาเรานั่นเอง มีอะไรท่านก็จะคอยดูแลเตือนภัยต่างๆ ให้มนุษย์มีกรรมก็จริง อาศัยอยู่ร่วมกัน และผลของมันไม่ควรที่จะงมงาย เรื่องอื่นก็จริง แต่เรื่องของเทวดาเป็นเรื่องที่มีจริงแน่นอน ไม่ควรละเลย ตราบใดที่เรายังไม่หลุดพ้น เราก็ต้องพึ่งทุกๆสิ่งที่มีคุณ เทวดาก็มีคุณมีโทษ เราจึงต้องทำให้ถูก เทวดาที่เกี่ยวเนื่องกับคนมากที่สุดก็คือ 1. เทวดาประจำตัว ซึ่งมีทุกคนอาจจะมีมากมีน้อย และแต่บุญของบารมีของบุคคลนั้นๆที่บำเพ็ญมา ถ้าเป็นคนทำบุญบ่อย สวดมนต์ภาวนาบ่อย เทวดาจะมารักษาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ 2. เทวดารักษาวัตถุ สิ่งของ เช่น รักษาพระเครื่อง วัตถุมงคล เราใช้รักษาวัตถุมงคลที่มีค่า โบราณ เทวดารักษาสัตว์ที่มีคุณยกตัวอย่างเช่น ช้าง ม้า ที่มีลักษณะพิเศษ 3. เทวดารักษาสถานที่เช่น รักษาบ้านเรือนหรือว่าผีบ้านผีเรือนนั่นเอง พระภูมิเจ้าที่ เทวดารักษาห้องพระ เทวดารักษาวัดพระเจดีย์ต่างๆ 4. รุกขเทวดาที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้ ต้นไม้ที่มีกลิ่นหอมจำพวก ไม้กฤษณา พิกุล หรือไม้ที่มีอายุยืน มีเทวดามาอาศัยอยู่ ซึ่งมีบ้าน หรือวิมานซ่อนอยู่ในต้นไม้นั้น จึงเห็นว่าเวลาที่คนไปทำลายต้นไม้ มักจะเกิดโทษ หรือบางที มีเรื่องเล่าเนืองๆว่า วันพระวันโกนมักได้ยินเสียงคนหรือว่าดนตรีไทยบ้าง เสียงคนพูดคุยกันบ้าง ชาวบ้านที่ไม่รู้ จึงพากันกลัว แล้วก็ลือกันว่ามีผีดุต่างๆนานา จริงๆแล้วเป็นเทวดา ทั้ง4ข้อนี้ที่กล่าวมาคือเทวดาที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์มากที่สุด ให้คุณและโทษเราได้มากที่สุด ใครปฏิบัติถูกต้องมักจะเป็นร่มเย็นเป็นสุข ใครลบหลู่ทำไม่ถูก มักจะพบกับความเดือดร้อน วิธีปฏิบัติดูแลหรือว่าเพิ่มฤทธิ์ให้เทวดา 1 อย่างน้อยปีละ1ครั้ง เราควรไหว้เทวดาประจำตัว ด้วยบายสีปากชาม ในวันเกิดของเราเพราะอะไร เพราะว่าเทวดาจะเปลี่ยนการรักษาในทุกรอบปี ท่านจะเปลี่ยนใหม่หรือตัดสินใจที่จะไม่ดูแลเราต่อไป ดังนั้นควรมีสักการะเพื่อขอขมา หากได้ล่วงเกิน และเป็นการขอให้ท่านช่วยดูแลเราต่อไป ไม่ให้ทิ้งเรา ไหว้ที่หัวเตียงที่เรานอน ประมาณ3คืนจึงเก็บบายสีนั้นไป บายสีหมายถึงเครื่องสูงที่ใช้สักการะแต่โบราณ เทวดาชอบมากที่สุดในบรรดาของไหว้ หากไม่นับของที่กินได้ 2. ถ้าจะให้เกิดความขลังมากหน่อย ซื้อพวงมาลัย ไหว้หัวเตียงที่เรานอนทุกวันพระ หรือเก็บดอกไม้5คู่ ใส่พานไหว้หัวเตียง เพื่อเป็นการสักการะเทวดาที่รักษา เวลาเรานอนและบูชาเทวดาประจำตัวเรา วิธีการนี้คนอีสานโบราณจะนิยมทำมากที่สุด เวลามีเรื่องอะไรเทวดาจะมานิมิตบอกทันที และจะฝันแม่นมาก หากนิมิตเทวดาแต่ห้าม คือคนที่ไม่ใช่คู่ครองของเรา ห้ามขึ้นเหยียบหรือว่านอนบนเตียงเด็ดขาด ลูกหลานก็ไม่ได้ 3. หาโอกาสทำบุญสังฆทาน ผ้าป่ากฐิน บุญใหญ่ๆ เช่น หล่อพระพุทธรูป บุญสร้างสะพาน สร้างสาธารณกุศล ที่ได้ใช้คนได้ใช้มากๆ และอุทิศกุศลให้กับเทวดา และเทวดาเหล่านั้นก็จะมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ จะช่วยดูแลเราได้มากขึ้น 4. การบวงสรวงเทวดาด้วยของกินต่างๆ เวลาทำก็ไม่ยาก เอาช่วงเราสะดวก เทวดานี้4ข้อที่กล่าวมานั้น ส่วนใหญ่ท่านกินได้ทุกเวลายกเว้นวันพระ บางองค์ท่านอาจจะถือศีล8 งดกินอาหารในเวลาวิกาล เราจึงไหว้ท่านได้ทุกเวลา การไหว้ด้วยของหยาบจะเชื่อมระหว่างของหยาบ กับละเอียดทำให้เทวดาช่วยเราในโลกหยาบได้มากขึ้น เพราะเทวดานั้นอยู่ในโลกทิพย์ ถ้าขาดตัวเชื่อมเขาจะทำงานยาก ของที่เทวดากินแต่โบราณซื้อมาจนถึงปัจจุบัน ก็จำพวกผลไม้ เผือกมัน ผลไม้เราเลือกเอาที่สุกสวยงามไร้ที่ติ กี่ชนิดก็ตาม ตามกำลังหลักทรัพย์ของเรา น้ำหวานชนิดต่างๆ เช่นน้ำแดง น้ำเขียว น้ำผลไม้ และจำพวกขนมหวานต่างๆ ส่วนอาหารคาวอย่างอื่นนั้น ก็แล้วแต่ประเภทของเทวดา หากเราจะไหว้รวมเรียกท่านทั้งหมดมารับ ก็จัดให้ครบไปเลย เป็ดไก่หัวหมูกุ้งปูต้ม หรือนึ่งสุกก็ได้ แต่โบราณแล้วท่านจะนิยมเอาของบวงสรวงทั้งหมดใส่ถาดหรือจานที่ไม่เคยใช้มาก่อน หากเคยใช้มาก่อนแล้วจะต้องเอาใบตองมารองก่อน เพราะเทวดาท่านจะรังเกียจภาชนะที่เคยใช้มาแล้ว ถึงล้างดีสะอาดเท่าใดท่านก็จะถือว่ามีเศษอาหารเก่าติดอยู่ จึงต้องใช้ใบตอง และควรตั้งของทั้งหมดวางบนโต๊ะหมู่บูชา ปูผ้าขาวอีกที ถ้าไม่ปูผ้าขาว มันจะหมายถึงให้ผีธรรมดา ผีบ้านผีเรือน ให้เทวดาต้องเป็นผ้าขาว ให้เทวดาชั้นผู้น้อยแบบนี้ใช้โต๊ะไม่สูงมากก็ได้ หากเทพชั้นสูงต้องใช้โต๊ะที่ขาสูงมากขึ้น มาจนถึงระดับตาของคนไหว้ โบราณเขาเรียกว่าตั้งศาลเพียงตา คือว่าให้เทวดาครบสวดทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน แต่เราเอาพอประมาณ เพราะเทวดา4ประเภทตามที่กล่าวมา ท่านไม่ได้อยู่สูงมาก และไม่พิธีรีตองมาก หากเทวดาเราเองต้องให้เกียรติท่านด้วย เทวดาที่รักษาวัตถุ และอยู่ตามต้นไม้ ท่านชอบกินของคาว เช่น ไก่ หัวหมู ส่วนประเภทอื่นๆนิยมผลไม้ การไหว้บวงสรวงทำเองได้ง่ายๆ ไม่ต้องไปเชิญอาจารย์ที่ไหน มาทำพิธีให้เสียเวลา ทั้งเขาและเราเพราะผู้เขียนเองก็เคยเจอมา อาจารย์ผู้ทำพิธีบวงสรวงนั้น เชิญแต่ครูและเทวดาของตนมากินเครื่องสังเวยบูชา ถือว่าเอาเปรียบมากๆ ของไหว้ก็ของเราแท้ๆ แต่เวลาเชิญ ก็เชิญแต่ครูของตนเองมารับ ในบทสวดไม่เชิญเทพเทวดาที่จำเป็นจริงๆมารับ สุดท้ายใครได้พรก็อาจารย์ผู้บวงสรวง และได้ส่วนของเราลงทุนซื้อของไหว้ ขาดทุนมาก เวลาเราเตรียมของครบก็ไหว้พระสวดมนต์ สมาทานศีลก่อน จากนั้นให้สวดชุมนุมเทวดาที่เป็นภาษาบาลี ใช้กันออกก็ได้ จากนั้นแล้วก็เชิญท่านเป็นภาษาที่เราพูดนั่นแหละว่า ขอเชิญเทวดาที่รักษาข้าพเจ้าทั้งหมด รักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยก็ดี รักษาวัตถุทุกชิ้น รุกขเทวดาทั้งหมดในเขตนี้ รวมถึงเทวดาทุกท่านที่อยู่ในเขตนี้ ให้มารับเครื่องบูชาสังเวย จากนั้นเราก็ขอพรท่านให้อยู่เย็นเป็นสุข จากนั้นก็จุดธูปปักลงที่ถาดอาหารเหล่านั้น ถาดละ1ดอกรอจนธูปไหม้หมด เราจึงขอลาของไหว้ เวลาที่จะสวดบาลีหรือว่าเป็นไทยก็ได้ ขอท่านว่าลูกขอลาของอันเป็นมงคลเหล่านี้ จากนั้นจึงหยิบของบางส่วนใส่ถาดเล็กๆ ปักธูป1ดอกไปวางไว้นอกเขตบ้าน หรือว่าทางสามแพร่ง เป็นการให้ทานสัมภเวสี จากนั้นของที่เหลือทั้งหมดแจกจ่ายไปกินเป็นสิริมงคล ลืมบอกไปว่าถ้าไหว้ของกิน ก็จะต้องมีบายสีปากชามทุกครั้ง ใช้1คู่ 1คู่ ถ้าเราไหว้ของคาวด้วยต้องมีไข่บนยอดบายสีก็คือไข่ต้มสุกแกะเปลือก จากนั้นเอาเสียบบนยอดบายสี คนโบราณจะทราบดี คนสมัยใหม่มักจะทำไม่เป็น ไม่คุ้นกับวิธีการ บายสีไหว้เสร็จก็เอาไปเจริญ ก็คือเอาไปลอยน้ำ หรือว่าทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้ ห้ามนำไปเผาไฟ การบวงสรวงแบบนี้หากทำได้อย่างน้อย ต้นปีและปลายปี กิจการหรือการงานของท่านจะเจริญรุ่งเรืองมากผิดปกติ เพราะเทวดาช่วยงานเต็มที่ นี่ไม่ต้องให้เชื่อให้ลองทำดูก่อน หรือใครย้ายที่อยู่ใหม่ทำได้แบบนี้จะดีที่สุด เทวดาจะเมตตาเอ็นดูเป็นพิเศษ หากไม่สะดวก ก็ไปอยู่ใหม่ ก็ไหว้ทันทีด้วยการจุดธูปจุดเทียนบอกกล่าว ขอเพียงพอแล้ว เอาตามกำลังเราไม่เดือดร้อน วิธีการทำก็ไม่ยากนัก สมัยก่อนผู้เขียนเองก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้ เพราะฝึกสมาธิปฏิบัติเรื่อยๆ รวมทั้งประสบการณ์ทางโลกทิพย์ที่สัมผัสมาตลอด จึงทราบและเขียนขึ้นมาเพื่อให้ได้ทำกันให้ถูก จะเกิดคุณนักประโยชน์ เรื่องพันนี้ไม่ใช่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ลองทำตามดูก่อนจะได้พิสูจน์ดู เมื่อได้ผลท่านจะทราบว่าไม่ใช่เรื่องเหลวไหลเลย แต่เป็นการกระทำของคนที่รู้ในศาสตร์ลึกล้ำ ฝึกสมาธิปฏิบัติไปเรื่อยๆ รวมทั้งประสบการณ์ทางโลกทิพย์ที่สัมผัสมาตลอด จึงทราบและเขียนขึ้นมา เพื่อได้ทำกันให้ถูก จะเกิดคุณนับประสบการณ์ทางโลกทิพย์ที่สัมผัสมาตลอด จึงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา มินยู channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง ฝากทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นั้นขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ